ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโทนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเธอ
ก็คือการเลี้ยงแพะผมว่า มันก็คือการพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
อ่าผมเล่าจากประสบการณ์ของผมเองก็คือเริ่มต้นจาก การเลี้ยงแพะพื้นเมืองทั่วไป
อืม
อ่าเสร็จแล้วก็พัฒนามา สู่เลือดผสมอ่าเลือดสูงแล้วก็
อืม
เป็นสายพันธุ์บอร้อยเข้ามา
อืม
อ่าการเลี้ยงแพะก็คือการพัฒนาเรื่อยๆ
อืม
ขึ้นไปขึ้นไปจนกระทั่งว่าถึงจุดที่เราพอใจแต่ผมเชื่อว่าการเลี้ยงแพะไม่มีวันสิ้นสุดครับมันพัฒจะพัฒนาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยของมันครับ
อืม อ่าครับ แต่ของบางแกก็นี่เรียบง่ายตามสถานการณ์ตามเงินทุนแต่ละแต่ละคนนะครับที่แนะนำไปเป็นช้อยๆไปครับผม
ใช่ครับ ใช่ เงินทุน เลี้ยงแล้วให้เราได้ได้ความสุขในการเลี้ยงถ้าเราเลี้ยงและเป็นความทุกข์อันนั้นไม่ใช่การเลี้ยงแพะที่มีความสุขแน่นอน
อ่าครับ อื ม ครับมันจะเป็นความความ
ความทุกข์เป็นหนี้ใช่
จกกจกเงินเยอะจกเงินเยอะทีเดียวเนาะ
ด้วยกับความอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นแต่ถ้าเราทำไปตามงบประมาณที่เรามีเราสามารถ
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่ามีความสุขกับมันได้มากแค่ไหนแค่นั้นเอง
อ่าใช่ฮะ
และเราจะมีความสุขในการเลี้ยงแพะ
ครับผมคนที่มีเงินทุนน้อยนะครับที่คิดอยากได้แพะสวยจะได้ฟังคำแนะนำจากบังเป็นช้อยๆไปนะครับสามทางเลือกสามช้อยให้เลือกว่า เกษตรกร จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับบังก็เริ่มจากจุดนั้นแหละฮะค่อยๆพัฒนานะครับหาทางเลือกที่ ในงบประมาณที่พอซื้อเข้ามาได้นะบังเนาะ
ใช่ครับ
อ้าวเอาช้อยแรกเลยฮะสำหรับเกษตรกร ที่ต้องการได้แพะสวยนะฮะต้องทำยังไงบ้างฮะบัง
ก็คือผมก็พูดจากประสบการณ์ของผมแล้วกัน
ครับ
มันมันไม่มีกฎอะไรหรอก
อ่า
แต่ประสบการณ์ของผมผมว่าถ้าเป็นความคิดของผมก็คือผมจะ เลี้ยงแพะแต่ผมมีทุนน้อยแต่ผมอยากได้ของสวยเหมือนของคนอื่น
อืม ครับ
ผมก็เริ่มจากการหาพ่อพันธุ์ก่อน หาพ่อพันธุ์ดีๆสักตัวหนึ่งเราอาจจะลงทุนไปเลยสองหมื่นสามหมื่นแต่เราหาดีๆเลย
อืม อ่า ครับ
เราอาจจะมีแม่แพะลูกผสมของเราแล้ว
อืม
เราก็อาจจะมาพัฒนาสายของเราได้
อ๋อ
นั่นคือช้อยที่หนึ่งก็คือหาพ่อพันธุ์สวยๆบอร้อยเข้ามาเลย
จากบังนิดนึงนะครับความหมายของบังคือเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอยู่แล้วนะครับจะเป็นลูกผสมอย่างนี้ก็ได้นะบังนะแต่เราก็คัดแม่พันธุ์ตัวสวยๆของเขา
ใช่ครับ ใช่ไหม
อ่าที่เราดูแล้วล่ะโครงสร้างดีรูปร่างดีแล้วก็ไปหา พ่อพันธุ์ที่ดีเข้ามาเลยหนึ่งตัว จากฟาร์มที่เขาเลี้ยงอาจจะเป็น อ่าพ่อนอกไปเลยอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมบัง
ก็ได้ครับเราขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เรามีเราสามารถได้แค่ไหน
อ่ามา อ่าก็คือ choice นี้ก็คือเอาตัวพันธุ์พ่อพันธุ์อย่างเดียวเลย
พ่อพันธุ์เลย
อ่าราคาอาจจะอ่าประมาณสามหมื่นหรือสี่หมื่นอย่างนี้นะบังนะ
ก็แล้วแต่เลยครับ
อืมต่อไปประโยชน์ที่ได้รับตามมามียังไงบ้างครับบังสำหรับเอาพ่อพันธุ์เข้ามานะครับ
ก็คือเราสามารถเก็บรุ่นลูกของมันเพื่อจะพัฒนา ให้มันดีขึ้นได้
อืม ครับ
อ่านั่นนั่นคือพ่อพันธุ์
อืม
ถ้าถ้าถ้าเป็น choice ต่อไปเลยนะถ้าเป็น choice ที่สอง
อืม ครับ
ก็คือ ถ้าให้เร็วกว่าหาพ่อพันธุ์มาหรือว่าดีกว่าไปด้วยก็คือเราหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาเลย
อืม
อาจจะเป็น ตัวที่ ยังไม่โตก็ได้
ครับ
อ่าหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาเพื่อให้เราได้ ได้ผลตอบแทนที่เร็วขึ้นอ่าดีขึ้นมากกว่าเดิม
อืม ครับ
นั่นคือช้อยที่สอง
หมายความว่าเริ่มเริ่มหย่านมเราซื้อเลย
ใช่เราซื้อเลย
เพราะเพราะราคาห่วงนั้นจะจะยังไม่แรงมาก
ก็ยังพอพอสู้ได้อยู่
อ่าพอสู้ได้นะฮะ
พอสู้ได้อยู่
ครับอาจจะเป็นอ่า บางฟาร์มเขาอาจจะเป็นพ่อนอกแต่แม่แม่ธรรมดาทั่วไป
อ่าแม่บอไทยก็พ่อบอบอร้อยนอกอะไรอย่างนี้พ่อนำเข้า
อ่าเราก็หาแบบนี้นะฮะ ครับ อืมราคาห่วงนั้นก็ก็พอสู้ไหวเนาะบังเนาะ
ก็พอสู้ไหวครับพอได้อยู่
ครับ อืม
อันนั้นเราเราอาจจะได้ของดีไปเลยอ่าเราอาจจะใช้เวลามากกว่าแค่นั้นเองแต่ว่าเราก็จะได้ของดีเลย
อ่า อ่าอ่า
รุ่นลูกของมันก็คือร้อยร้อยเต็มเลย
ครับ ช้อยช้อยนี้จะจะช้ากว่าช้อยแรกไหม
ช้ากว่าครับแต่ว่ามันสวยกว่า
อืม
ก็คือพ่อร้อยแท้แม่ร้อยแท้แต่ช้อยเล่ก็คือพ่อร้อยแต่ผสมเลือดสูงแค่นั้นเอง
ครับ อื
อันนี้ต้องต้องรุ่นลูกของเขาอีกทีหนึ่ง
ม อ่า
อ่าถึงจะได้เป็น
เพราะ พอเขาเข้ามาชุดเล็กกว่าเขาจะมาผสม
ขนาด ใช่
อืมต้องต้องใจเย็นหน่อยแต่แต่ได้ของสวยแน่นอน
ใช่ใช้เวลานานกว่าแต่ได้ของสวยแน่นอน
ครับผมอ่านะคือช้อย ช้อยที่สองนะฮะ ครับผมต่อไปช้อยที่สามนะครับทางเลือกที่สามมีอย่างไรบ้างฮะบัง
เอาทางเลือกที่สามก็คือ ถ้าให้ได้เร็วกว่าเดิมเลยก็คือเรา เราหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาเลย
อืม
เราอาจจะไปตามฟาร์มที่
ไปนู่นกันหมดแล้ว
ครับ
อ่ามีคุณภาพหรือว่ามีแพะสวยๆมีของสวยๆ
อืม ครับ
การันตี
อืม
นี่เราไปซื้อจากเขาเลย
ครับ
พ่อพันธุ์ของเขา
อืม
อาอาจจะพ่อที่อ่าลูกที่มาเกิดในเมืองไทยก็ได้แต่ติดท้องมาจาก
ครับ
จากนอกอะไรอย่างเนี้ย
อืม
เหมือนคนน่ะเหมือนคน
เราก็ เล่นเข้าเข้ามาเลย
ครับ
อันนี้มันก็ได้เร็วด้วย
อื
อ่าแต่ว่าต้นทุนมันก็สูงขึ้นนิดหน่อย
ม อ่าสูง
ก็ไปตาม step ที่เราสู้ได้
สูงสูงกว่าช้อยที่หนึ่งที่สองที่สามอืมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าต่อไปนะครับสำหรับประสบการณ์ที่บังก็ดูแพะแกก็สมน้ำสมเนื้อนะฮะผมจะให้บังแกแนะนำลักษณะนะครับของพ่อพันธุ์นะฮะ ที่ที่เกษตรกร พอเห็นแล้วควรจะซื้อเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์นะฮะเราจะตามให้ดูถ่ายดูเป็นตัวเลยนะฮะตามครับอ้าวแนะนำพ่อพันธุ์เลยครับลักษณะที่ดีของพ่อพันธุ์ครับผม
พ่อพันธุ์ที่ดีก็คือเรา ดูเหล่ามันก่อนดีกว่า
อืม
ที่มาที่ไปชัดเจน
ครับ
อะไรประมาณนี้บางทีบางคนบอกว่าเลือดร้อยพ่อร้อยเนี่ยแต่ว่าที่มา
อืม
ไม่มีที่มาไม่มีที่ไปก็ไม่ได้
ครับ
และก็ไม่ว่าจะใครจะบอกเราไงก็ตามแต่ว่าสายตาของเราหลอกเราไม่ได้ก็คือเรา
อืม
เราดูแพะดีกว่า
อ่า
ก็คือเราดูขาดูแข้ง
อืม
ดูกล้ามเนื้อของมันอะไรอย่างเนี้ย
ครับ อืม
ตัวนี้ที่ผมชอบก็คือมัน สีลึก
อืม
ที่คนคนทั่วไปชอบก็คือสีเข้ม
ครับ
และก็สีลึก
อ่า
ขาใหญ่
ครับ
หน้าอกหนา
หน้าอกหนาครับ
ใช่ประมาณนี้ถ้าบางตัวตัวตอนนี้มันก็เพิ่งผสมไปหมดมันก็
อืม
ซูบๆลงหน่อยแต่ว่า มันก็โอเคเป็นแพะที่ ผมรักอยู่
พวกอายุนี่สำคัญไหมบัง อายุแพะ
อายุแพะถ้าให้ผลสมบูรณ์ในในการทับอ่าชัวร์ในการทับผมว่าให้ปีขึ้นไปดีกว่าไม่ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับ อืม ครับ
แต่อ่าน อ่อนกว่านั้นมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะส่งผล
อืม
ระยะยาวกับแพะของเรา
อืม
อายุมีผลครับ
ครับผม อ่านี่คือตัวผู้นะฮะคุณลักษณะก็ดังที่ อ่าบังจะบอกคอจะลึกหน่อยนะฮะแดงเข้มนะครับผมหน้าอกกว้างใหญ่นะครับผม เราก็ดูสายตานะบังเนาะ
ใช่
ยังไงก็หลอกสายตาเรายังบัง
ยังไงก็หลอกสายตาไม่ได้ครับบางคนว่าอย่างโน้นอย่างนี้แต่ว่า
อ่า อ่า
ถ้าเราไปซื้อถ้าเราไม่ชอบตัวนี้มันบอร้อยแต่ทำไมมันผอมจังสีไม่ได้อย่างเนี้ย
ก็ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ครับอืมอ่าพี่น้องก็ดูครับผมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหลักประจำฟาร์มนะครับผมอืม
ตอนนี้มันหนึ่งขวบครับ
ครับ
เพิ่งจะหนึ่งขวบ
อืม ครับสวยอยู่ฮะตัวนี้สวยอยู่ อืมก็ อ่าดูเป็นแนวทางนะครับอ่าต่อไปเป็นตัวเมียนะฮะจะแนะนำตัวเมียแล้วกันครับผม
นี่สำหรับตัวเมียก็คือ คล้ายๆกันครับ เหมือนเหมือนกันกับการเลือกตัวผู้
อืม ครับ
ก็คือเลือก อย่างแรกเลยที่ผมดูแพะก็คือกล้ามเนื้อของมัน
อืม
โครงสร้างของมัน
ครับ
อ่าแล้วก็สีสันบางที
อืม
ก็ไม่จำเป็นอยู่ที่ความชอบ
อ่า
มากกว่าสีสันแต่ที่สำคัญที่เลือกก็คือกล้ามเนื้อไม่ว่าเนื้อท้ายหัวไหล่
ครับ อืม ครับ
อ่าหน้าอก
ครับ
ขาแข้งอะไรอย่างนี้ครับสำหรับ
อืม
การเลือกแพะแม่พันธุ์
อืม ครับ ให้ดูล่ำดูอะไรหน่อยใช่ไหมบัง
ใช่ครับดูล่ำ
อืม ครับ อืมตัวนี้ก็สวยฮะพวกขนพวกอะไรก็ให้เรียบ
ๆใช่ครับดู
เงางามหน่อยนะบังเนาะ
ใช่
อ่า ครับผม อ่าแบบนี้ถ้าได้แบบนี้มาก็มาทับพ่อดีๆจ่ายลูกดีใช่ไหมบัง
ใช่แน่นอนเลยครับถ้าถ้าเราได้อย่างนี้มา
อืม ครับผมอืมประมาณนี้นะฮะ อายุนี่น่าจะประมาณไหนดี
อายุที่ผมนำที่ผมชอบสำหรับผมนะ
อ่า
สำหรับผมคือไม่ชอบซื้อแพะอายุเยอะมาเพราะผมคิดว่าถ้าเราซื้ออายุเยอะมา
อื ม ครับ
ข้อดีของมันก็มีก็คือมันมีประสบการณ์
อืม
ในการคลอดลูกในการเลี้ยงลูก
ครับ
แต่ว่า ผลที่มันจะให้กับเราในการจ่ายลูกผมว่ามันจะสั้น
อืม
ผมชอบแพะประมาณปีกว่าหรือสองปีประมาณนี้
อืม อ๋อ
ก็คือผ่านคอกแรกมา
ครับ
อ่าแต่ว่าไม่เกินสามไม่เกินสี่
อ่า
ก็เพื่อให้ลูกมีประสบการณ์ด้วยแล้วก็ ให้ลูกกับเราได้อีกหลายคอกอะไรประมาณนี้
อ๋อระยะเวลาการให้ผลผลิตเรามันจะยาวนาน
ยาวนานกว่าใช่ครับ
อ่า การเลี้ยงลูกการอะไรเดี๋ยวเขาค่อยๆรู้ของเขาเรียนรู้ของเขาเองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านี่นี่เป็นของบังนะฮะแนวทางของบังครับผมอ่าเราก็จะสรุปแนวทางข้อแรกข้อหนึ่งก็คือพ่อพันธุ์ใช่ไหมบังพ่อพันธุ์ก็คือหมายความว่าเอาพ่อดีเข้ามาเลย
ใช่ครับ
อ่าถ้าคนเลี้ยงอยู่นะครับอ่าช้อยที่สองคืออะไรนะบังช้อยที่สอง
ช้อยที่สองก็คือหา
นี้อันนี้อันนี้
แพะแต่ว่าแพะร้อยแต่ว่าเป็น
อ่า
ผู้ผู้ตัวผู้รุ่นรุ่นตัวเมียรุ่นรุ่นก็คือหนุ่มสาวเข้ามาแต่ว่าเป็นปอร้อย
อ่า ครับ ครับผม อืมครับ
ช้อยที่สามก็คือหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาเลยใช้ระยะเวลาน้อยกว่าแต่ว่าทุนสูงกว่านิดหน่อยแค่นั้นเอง
อืม ครับผมอ่า
ที่สามช้อยก็ก็อยู่ที่เรา ทุนทรัพย์ของเราหรือว่า เราสามารถให้ได้ขนาดไหนกับมันแค่นั้นเองไม่ไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องเลี้ยงเหมือนคนอื่นไม่ต้องอะไรเหมือนคนอื่นก็ได้
อ่า ครับ อ่า
เราค่อยๆเป็นไปตาม step ของเราที่เราทำได้
ครับ อืม ก็บังก็ค่อยขยับจากตรงนั้นมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับจาก
อ่ามาถึงทุกวันนี้แหละครับ
ประสบการณ์ก็คือขยับจากตรงนั้นมา
ครับ
ก้าวมาทีละก้าวทีละก้าว
อื มก็จะได้สวยๆแบบนี้ออกมาฮะอ่านี่แหละฮะ อ่าสรุปก็คือถ้าสวยหน่อย ราคาการซื้อขายนะครับผมอ่าแนะนำในคลิปแรกมันก็จะออกมา
ใช่
ค่อนข้างกลับมามาดีเลยล่ะเนาะ
ใช่ครับ
อ่ามามากมาเยอะกว่านะฮะผม ในแนวทางที่บังแนะนำนะครับ อ่าสำหรับ อี พี นะครับก็ขอบคุณบังอีกครั้งนะครับผมบังช่วยติดเบอร์โทรส่งท้ายเหมือนเดิมแล้วฮะเผื่อพี่น้องเราสนใจอยากสอบถามครับผม
ครับก็ ฟาร์มแพะบางลีอำเภอม่วงนะครับ
ครับ
ถ้าผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ เลี้ยงด้วย ความรักมากกว่าเลี้ยงด้วยความชอบ
ครับ
เริ่มต้นจากตรงนี้อะไรผมว่ามันก็ดี
อ่า
ถ้าผ่านไปผ่านมาอยากชมแพะก็สามารถแวะมาชมได้ครับถ้ามาไม่ถูกก็สามารถโทรมาได้ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ หนึ่ง สี่สี่ห้า
ครับ
สาม บางลีฟาร์มแพะอำเภอม่วง
อ่าอ่านี่แหละครับอีกมิติหนึ่งนะครับคลิปของผมก็ถ่ายให้ชมทุกแพะทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าลูกผสมทั่วไปหรือเลี้ยงแบบไล่ทุ่งปล่อยเลี้ยงหรือจะเป็นแบบยืนลงอ่าแพะ สายเลือดขึ้นมาหน่อยนะครับอ่าเลือดสูงเลือดร้อยขึ้นมาให้พี่น้องเพื่อพี่น้องอ่า ได้มองเห็นแนวทางนะว่าเราชอบแบบไหนนะครับเราจะเลี้ยงแบบไหนดีนะครับแล้วก็ เส้นทางการขายช่องทางการขายผลตอบรับมันมีอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับขอบคุณบางลีมากๆครับผมจนกว่าจะพบใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ